สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับลำโพงบลูทูธ TG รุ่น 173 นะครับ ผมได้มาจากในแอป Shopee นะครับ ราคา 99 บาท รวมส่งก็ประมาณ 120 นี่แหละครับ รูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ด้านหน้าเป็นตะแกรงนะครับ แข็งแรงเลยทีเดียวครับ ด้านในตะแกรงนี่ก็จะมีลำโพงขนาด 5 วัตต์อยู่นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆลื่นๆนะครับ ด้านล่างไม่มียางกันลื่นติดมาให้นะครับ ก็คงเป็นเพราะว่าเบสมันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่ามันจะเดินได้นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วนะครับเป็นพลาสติก ด้านหลังนะครับก็จะมี ซับมาให้ด้วยนะครับ เด้งนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็สำหรับเสียบ micro SD card นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ที่สามารถเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ใช้งานง่าย ด้านบนนะครับ ปุ่ม M จะมีไว้สำหรับเปลี่ยนเป็นโหมดต่างๆนะครับ FM แฟลชไดรฟ์หรือว่าบลูทูธก็กดปุ่มนี้ทีเดียวได้เลยครับ ที่น่าทึ่งนะครับก็คือรุ่นนี้มันสามารถฟัง FM ได้ชัดมากเลยนะครับ ใครจะซื้อไปฟังหวยก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ ปุ่มลบนะครับ ไว้สำหรับกดเพื่อเปลี่ยนเพลงหรือกดค้างไว้เพื่อลดเสียงนะครับ ปุ่มบวกนะครับ กดค้างไว้เพื่อเพิ่มเสียงหรือกดทีเดียวเพื่อเปลี่ยนเพลงนะครับ ตรงนี้ก็ปุ่ม Play Pause นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ไวนะครับ ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถเล่นเพลงได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับ เสียงเปิดเครื่องค่อนข้างดังนะครับ
I can't find my way back to you until you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Until you find your way back home.
ครับก็สรุปนะครับก็เป็นลำโพงที่ ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับราคานะครับในราคาประมาณ100 บาทนะครับ เสียงก็จะออกเป็นเน้นเสียงกลางๆนะครับเบสก็มีนะครับใสก็มีนะครับ แถมยังสามารถเสียบการ์ดได้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้แล้วก็ฟัง FM ได้ชัดเจนเลยทีเดียว หากดูจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ